อันนี้เมื่อกี้ลูกเมื่อกี้นะครับ เราแกะไปแล้วแต่มันเน่า เราไปเปลี่ยนมาแล้ว ทางร้านเขาให้เปลี่ยน เรามาดูลูกนี้กันครับ ว้าว แต่เมื่อกี้พูมันใหญ่นะ เราเสียดายหน่อยมันเน่า แต่ทางร้านเขารับผิดชอบให้เปลี่ยนนะครับ เรามาดูพูนี้กัน เริ่มจากพูเล็กครับ แฉะๆเหมือนเดิมอ่ะ น่าจะแต่กินได้นะ นี่หนึ่งพูครับ กินได้กินได้ ของมันแพงเราต้องเก็บให้หมดครับ มา เรามาดูพูต่อไป โอ้ พูใหญ่นะฮะ กินได้ครับ โอ้นี่ไงเขานี่ด้วย เอาไม้จิ้มมา ไม่รู้จิ้มทำไม
ที่ทำไม
อันนี้ไม่รู้ เรากินอย่างเดียว นี่ฮะ โอ้ นี่ฮะ ลูกนี้จะมีกี่พูกันฮะ เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวบอกราคาตอนท้ายครับ
ทุเรียนประจำปีนี้นะคะ
อันนี้นับไหมครับ <laughs> นับนะ อันนี้น่าจะมีพูหนึ่งนะตรงนี้
ใช่เปิดเลย
ไม่แน่ใจ พี่แกไม่ได้ขีดให้ด้วยมั้ง
เปิดเลยค่ะ
นับแหละ <laughs> เอาเหมือนเดิม เรามาดูพูนี้ ใหญ่เหมือนกันนะฮะ ใหญ่เหมือนกันนะ
โอ้โหเหลืองทองอร่ามเลย
นี่นะฮะ โอเค ผ่านครับลูกนี้ไม่เน่าเนาะ
หมด หมดหรือยังครับในภูอ่ะในลูกมันอ่ะ
หมดแล้ว
โอเค
หมดแล้ว ไว้ก่อน เราจะมารีวิวครับ ถาดนี้ 200 เท่าไหร่นะ 60 260 บาทครับ ถาดนี้ โอ้ก็ได้อยู่ครับ ได้อยู่เนาะ แต่พูเมื่อกี้มันใหญ่กว่า <laughs> ไอ้ลูกเมื่อกี้พูใหญ่กว่า แต่เนื้อก็จะเป็นเนื้อประมาณแบบนิ่มๆหน่อยครับ นิ่มๆหน่อย แต่ถ้าอร่อยก็ต้องกรอบกว่านี้จะอร่อย แล้วแต่คนชอบครับ ไปกินกัน